ลูกค้าโกรธมากเลย
อุ๊ย
ลูกค้าโกรธ
อุ๊ย
พี่โกรธไหมพี่ไม่โกรธหรอกเพราะว่าลูกค้าแบบแพทินัมแพทินัมมันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แพทินัมอะแต่ว่ามันเป็น silver แต่ว่ามันไม่ใช่
เออแต่ว่า
silver ไงศัพท์ในหัวมันไม่มีอะ memory ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็จะมีปุ่มเลือกโหมด
คือตอนนั้นอ่านเป็นภาคไทย
soundtrack แล้วก็ภาษาไทย Clean and Jerk
คือเจอจ้า
ประตูเหล็กค่ะไขประตูเหล็กก็ฮัน ดูเข้มแข็งดู Clean and Jerk ยกขึ้นมาได้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ดังดังขึ้นไป
นั่ง
That seems to me can't get enough. Come live it up. Service get better when I turn it up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRU MANEE Channel วันนี้มาพบกับบ๊อบไอค่ะ
Channel พี่แอลค่ะ ไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นน้องอายแล้วก็แต่งหน้าเยอะ แต่งหน้าเต็มน่ารักมากแต่ว่าวันนี้เวลาเป็นน้องอายน้องอายมีอะไรที่จะมา
พี่แอลแบบสุภาพเกินหนูไม่ชินนะหนูชินกับพี่แอลแบบพี่แอลปกติที่ไม่ได้อยู่หน้ากล้องอะแบบ
คุยกับพี่ หยาบมากฉันก็เป็นคนแบบสุภาพอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วป่ะฉันก็ไม่ได้หน้าตาร้ายแรงฉันไม่เคยจิกกัดใครไม่เคยแซะไม่เคยขิงไม่เคยข่าใครทั้งสิ้นวันนี้เราจะทำกันแบบว่านักข่าววิเคราะห์ข่าว
<laughs> ไม่โหด อ่าวีคนักข่าวสบายๆ
ซึ่งจะมีกระดาษเข้ามาด้วยให้ดูแบบเป็น prop นะเป็น prop
เอาแล้วเรื่องจริง
เรื่องจริงคือจำบทไม่ได้ แต่นี่คือแบบเป็น prop จริงๆมีแก้วกาแฟด้วยนะแต่ว่ากินหมดไปแล้ววันนี้น้องอายมีอะไรจะถามพี่แอลเหรอคะ
วันนี้มาคุยถึงเรื่องหน้าร้านดีกว่าว่าเวลาเราอยู่หน้าร้านเนี่ยก็แน่นอนแหละงานบริการเราก็ต้องเจอลูกค้าหลากหลายรูปแบบเวลาเราขายทองหน้าร้านเนี่ยลูกค้าจะมองว่าเอ๊ะขายทองเนี่ยมันจะต้องเครียดแน่เลยคือจะต้องเจอแต่อะไรเครียดแน่เลยความรับผิดชอบเยอะแต่อยากให้พี่แอมเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ที่มันอารมณ์แบบป่วนๆหน้าร้านแบบขำๆเนี่ยพี่แอม
มันก็มี
มีไหมแบบแก้เครียด
แต่ว่าจริงๆตอนขายเนี่ยเราก็จริงจังแหละค่ะเพราะว่าเวลาลูกค้าดูจริงจังเนาะคือมีทั้งหมดหมายถึงว่าลูกค้าแบบว่าลูกค้ามาเรา
<laughs>
relax ก็มีแต่ว่าอย่างน้อยหนึ่งคือความตั้งใจที่จะดูแลลูกค้าเพราะว่าลูกค้าก็คือมาหาเราอะเนาะเราก็ต้องแบบยินดีแต่ว่าเคสน่ารักน่ารักมุ้งมิงมุ้งมิงก็มีเยอะมาก
มาเอาแบบ คืออยากแบบ แบบ
เยอะละ
อ๋อนึกว่าจะไม่เอาคืองานของเราเนี่ยก็ไม่ใช่แค่คนไทยแต่แบบต่างชาติสายฝออะไรเงี้ยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสายฝอน่ารักน่ารักนะคะ
เอามี อยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่อยู่สาขาแถวปทุมธานีมันก็อยู่แบบปริมณฑลน่ะเนาะก็ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเท่าไหร่ไอตัวเราเนี่ยถามว่าภาษาอังกฤษได้ไหมเหรอตอบได้เลยว่าไม่ได้ภูมิใจ
Yes no okay thank you
โอเค sit down
sit down เรียนครูเดียวกัน
โรงเรียน <laughs> โรงเรียนพี่อะวันนั้นน่ะนะเป็นผู้จัดการสาขาก็ติดลูกค้าอยู่ทางหน้าร้านแล้วร้านเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวยูมันก็จะมีหลายมุมแต่ว่าในความเป็นผู้จัดการอะนะหูตาเนี่ยเราจะแบบล็อกแรกล็อกแรกเลยแหละพี่ก็ได้ยินแบบเหมือนกำลังเราก็เคลียร์ลูกค้าอยู่อีกมุมหนึ่งอะนะแล้วในหูเราก็
อืม
this is the money this is the money
เดี๋ยวนะ อันนี้คือเราได้ยินเสียงคือพนักงานร้านเราเด็กเรา
เด็กเราน้อง
this money
this money พี่ก็แบบเฮ้ยไปทวงตังค์ใครวะพี่ก็เลยให้น้องอีกคนเนี่ยมาดูแลลูกค้าที่พี่ take care อยู่พี่ก็เลยไปอีกมุมนึงตามหาเจ้าของเสียง
ดูแล
this money this money รู้ไหมพี่เห็นอะไรคือเด็กพี่เนี่ยมันถือเครื่องเงินอะแล้วส่งให้ฝรั่งดูแล้วบอกว่า this money
อ๋อ
this money
อ๋อเออลูกค้าฝรั่งคือเครื่องเงินที่พี่แอฟพูดถึงคือพวกแหวนเงินงานเงินมือเงิน
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็ยกถาดเข้าไป this money
อ๋อ
<laughs> คือแบบเวลาเราเห็นฝรั่งอะถามว่าใจเราแม่งก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วล่ะก็เลยแต่ว่า
อ๋อกลัวเนาะ
ก็ต้องไป take care อะก็ต้องไปช่วยเหลือลูกค้าแบบแพทินัม แพทินัมมันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แพทินัมอะแต่ว่ามันเป็น
เออแต่ว่า
silver แต่ว่ามันไม่ใช่ silver ไงศัพท์ในหัวมันไม่มีอะ memory
ตอนนั้นอาจจะแบบว่าตื่นเต้นไง้
มันรู ว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ในกระเป๋าตังค์เนี่ยมี money โอเค this money
สงสารนะ
รักมากเลยน้องคนนั้นนะพยายามนางพยายามแล้วอะพี่ได้ยินอะไร money money ทวงตังใครวะไปถึงฝรั่งเกาหัวแกะๆ this money this money โอเคหนูก็ว่าแล้วหนูบอก money money เขาก็จับกระเป๋าอย่างเดียวเลยคือตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่าปทุมธานีจะมีชาวต่างชาติเราก็เลยไม่ได้ลงพนักงานภาคภาษาอังกฤษไว้
อ๋อเราเป็นภาคไทย
ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็จะมีปุ่มเลือกโหมด soundtrack แล้วก็ภาษาไทย
ดิสมันนี่
แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าบางทีอะนะเราก็เจอแบบหลายรูปแบบวันนั้นพี่ก็ดำรงตำแหน่ง
ดำรงตำแหน่ง
ผู้จัดการ
อืม
คืออย่างนี้วันนั้นเนี่ยนะถ้าจำเวลาไม่ผิดเนี่ยร้านเราปิด 2 ทุ่มเวลานั้นคือ 19:30 กว่านาทีใกล้กลับบ้านแล้วไงเราเขาดาวแล้วว่าเราเขาดาว
ใช่กับว่าดีใจมากดูนาฬิกาตลอด
เช็คสต็อกอะไรเงี้ยกำลังเช็คตู้เช็คตู้เช็ค
เช็คว่าเอานาฬิกาอีกแล้ว
ลูกค้ามาเว้ย สวัสดีค่ะบางกอกโกสวัสดีค่ะวันนี้พี่ดูอะไรดีคะฉันจะเอาชิ้นนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูวิ่งไปดูนิดนึงคือมันเป็นภาพค่ะเป็นภาพนางแบบของเราที่ใส่
เป็นเครื่องทอง
ทองแล้วก็เลยค้นให้นะคะอุ้ยต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะชิ้นนั้นเราได้จำหน่ายไปแล้วแล้วลูกค้าบอกว่าไงรู้ป่ะไม่มีแล้วติดไปทำไมทำไงคะพี่เดี๋ยวหนูเช็คสาขาอื่นให้แต่ว่าตอนนี้สาขาอื่นปิดแล้วอะค่ะหนูมีสาขาที่แถวนนทบุรีอีกเขาอาจจะยังมีของแต่ว่าที่หนูเนี่ยขายไปแล้วตอนนั้นใช้คำว่าหนูได้เพราะว่าเราดูแบบ
เขาอ๋อ <laughs> แบบ
baby fresh นะ10 กว่าปีที่แล้ว
ก็สาวสาว
เด็กเพราะเพิ่งจะสาวตอนนี้แหละ
เด็ก อ๋อเพิ่งจะสาว
ก็บอกเขาว่าพี่คะต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าร้านสาขาที่บางใหญ่ของเราเนี่ยตอนนี้เขาปิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะเช็คให้นะคะแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เป็นออกใบรับงานก็ได้นะคะถ้าเขามีลูกค้าตอบว่าแบบไม่ได้อะจะเอาตอนนี้แล้วพี่ทำไงอะลูกค้าโกรธมากเลย ลูกค้าโกรธ
อุ๊ยลูกค้าโกรธ
พี่ โกรธไหมพี่ไม่โกรธหรอกเพราะว่าพี่คิดว่าไม่ใช่ลูกค้าหรอกน่าจะเฮียสั่งมาแหละน่าจะ
อ๋อเฮียส่งมา test เราแบบ
เราก็เอาใหม่ พี่คะอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวพี่ดูเป็นสินค้าชิ้นอื่นไหมคะ
ไม่จีบหลอกจีบคอยพี่คะ
เป็น ไม่ได้ค่ะพี่ต้องการชิ้นนั้นค่ะ
ชิ้นที่อยู่บนฝาผนัง
ใช่เธอไม่รู้หรอกว่าชิ้นนั้นมันมีความหมายขนาดไหนเธอไม่รู้หรอกฉันเนี่ยคนจีนฉันต้องได้หงส์ฉันได้มังกร พี่คะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวหนูมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
เราใช้เสียงสอง
ใช่สิ
เป็นเสียงที่ soft ลง
พี่คะหนูก็มีแบบมีอีกชิ้นหนึ่งอะค่ะเป็นมังกรค่ะ
อืมมังกร
ไปเอามาดู
อุ้ย
สักครู่นะคะพี่ก็ไปหยิบมังกรมาให้
อ่ะมังกรมังกรนี่นะคะมังกร
พี่คะนี่นะคะเป็นจี้มังกรสวยมากเลยค่ะ
ลูกค้าตอบว่า
ฉันเอาไปใส่เนี่ยมันก็ดำมันก็เก่าแล้วเวลาฉันเอามาขายเธอเนี่ยเธอก็หักเงิน ด้วยจิตของเป็นผู้เป็นพนักงานขายนะคะพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูจะเลี่ยมอะคริลิกให้พี่เลยค่ะ
อืมจิต อืมด้วยความจิตวิญญาณแห่งการที่แบบเราจะต้องแบบ
จิต วิญญาณเราต้องดูแลลูกค้าใช่เราอยู่หน้าร้านเนี่ยเราต้องดูแลลูกค้า
ดูแลลูกค้า take care ลูกค้า หลังจากที่เราเสนอ offer ไปว่าโอเคเดี๋ยวหนูเลี่ยมอะคริลิกให้ยังไงต่อซิ
ลูกค้าบอกว่าโอเค
โอเค
ลูกค้าโอเคเว้ยจะให้เราเอาจี้ไปเลี่ยมอะคริลิก ลองดูว่าเป็นไงเป็นกันช่าง เอาจี้นี้นะไปเลี่ยมอะคริลิกนะเอาแบบใส่เลยนะ
Okay.
แบบว่าเหมือนไม่ได้เลี่ยมแต่จริงๆก็คือเลี่ยมไว้
ใส่เลยอ่ะเกินความคาดหมายมากช่างเลี่ยมเสร็จใส่ห่วงทองมาให้ลูกค้าภูมิใจลูกค้ามีความสุขพี่นี่นะฟูเลย
อ๋อหมายถึงใจ
หัว อีกวันหนึ่งนะเช้าขึ้นมานะพี่โทรหาเจ้าของร้านเฮียคะเมื่อวานเฮียได้ส่งคนมา
ทำไมอ่ะ
test หรือเปล่าคะพี่บอกอะไรหรือไม่รู้เรื่อง
อ๋อเฮียไม่รู้
ขอบคุณมากๆลูกค้าเนี่ยลูกค้าคนนี้นะคือแบบทำให้พี่เนี่ยนะรู้สึกเลยว่าแบบจุดเนี้ยคือจุดสำคัญของคนขาย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีคนขายเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราหรือพี่เองอะพี่เองนี่แหละที่จะไม่ลืมบอกน้องๆว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนขายเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะบริการแล้วก็ดูแลเขานี่ทีนี้เรื่องต่อไปเรื่องที่พี่จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องเขาเรียกว่าประสบการณ์หน้าร้านที่เป็นแบบว่าพี่ไม่รู้ว่าทุกคนเจอไหมแต่พี่เจอแล้วพี่ก็ประทับใจเรื่องฉากที่เราไปเขียนราคาทองเลย เสียอารมณ์อ่ะ <laughs> คือแบบภาพนี่นะมันมาตั้งแต่เปิดประตูนะแล้วประตูร้านทองสมัยก่อนมันไม่เหมือนห้างแบบว่าเดินเข้าไปแบบสวยๆสวยๆไปแล้วไปนั่งแบบปัดตู้ทอง Queen and Jerk
คือเจอจ้า
ประตูเหล็กค่ะไขประตูเหล็กก็หัน ดูเข้มแข็งดู Queen and Jerk ยกขึ้นมาได้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ดังขึ้นไป
นั่ง
เป็นประตูเหล็กเดี๋ยวนี้เหรอใช้รีโมทกดน้องไม่เคยรู้หรอกว่าพี่เจออะไรมาบ้างนอกจาก Queen and Jerk ประตูเหล็กขึ้นไปแล้วเราก็จะเจอกระจกบนกระจกอ่ะจะมีสติกเกอร์ราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำแท่งขายออกราคาทองคำแท่งซื้อเข้าเป็นสติกเกอร์สีแดงขอบสีเหลืองไม่รู้จักเหรอ
ไม่ ไม่เลย
แล้วเวลาเป็นสติกเกอร์อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะเว้นว่างไว้สองบรรทัดแล้วเราต้องทำไงเราต้องมีดินสอพอง
ดินสอพอง
ดินสอพองที่แบบว่าเป็นหยอดเป็นแบบเหมือนขนมอาลัวยิ่งพูดเหมือนเองยิ่งไม่เข้าใจอ่ะขนมอาลัวก็ช่างมาเถอะเอาดินสอพองนะแล้วก็จะมีจอก
จอก วันนี้ได้หลายศัพท์
ขั นเล็กๆขันเงินเล็กๆกันนะดินสอพองเข้าไปสองก้อนแล้วก็ใส่น้ำคนเสร็จแล้วก็จะมีพู่กันไว้แล้วเราก็จะไปเขียนแบบ
ค่ะ เขียนแล้ว
จำได้เลยตอนนี้ภาพเนี่ยขึ้นไว้ว่าตอนนั้นที่พี่ขายทองครั้งแรกทองอยู่ที่ 7,350 บาท
ใครอยากรู้ละอายุพี่แอลนะคะก็ search ว่า <laughs> ตอนทองราคา7,300
ไปหา เอา 350นั้นพศอะไรคือทองเนี่ยบาทละ 7,350 ไว้พี่จำได้ว่าพี่เขียนเลข7แล้วเลข7เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเว้ยหัวอย่างนี้
อืมแล้วก็มีขีดใช่ไหม
ขีดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าสมัยนี้คือฟอนต์
อืม
เราก็ต้องเขียนว่าจะเขียนฟอนต์ไหน ก็จะมีฟอนต์ก็จะ
อืม
คลาสสิกมากแล้วก่อนที่จะมาพู่กันน่ะพู่กันนี่คือเขาเรียกว่าขึ้นขั้นแล้ว
ขั้น advance ต้องเป็นคนที่แบบว่า มีศิลป์มีศิลป์
เป็นแล้วอ่ะ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องซ้อมเขียนด้วยกันใช้นิ้วมือไม้เนี่ยเลอะเทอะหมดอ่ะ ความคลาสสิกมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะต้องผสมดินสอพองถามว่าผสมยังไงข้นมากไปก็เขียนไม่ได้เหลวไปก็เขียนไม่ได้นี่แหละมันเป็นแบบคล้ายๆความคลาสสิกของอาชีพนี้
มันคือต้องมีสูตรด้วยนะ ดินสอพองเนี่ย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวร้านข้างๆก็เขาไม่ใจนะพี่แอลบอกไปเถอะ
ทีนี้แล้วเวลาใช้นิ้วอ่ะเองคิดดูดิปลายนิ้วกดอ่ะมันจะเป็นเหมือนตัวเลขแรงเงาเว้ยตรงกลางอ่ะมันไม่มี
<laughs> เอาไหนจะมีแค่ขอบขอบ
7,350น่ารักมากอ่ะเวลาราคาทองเปลี่ยนปุ๊บนะวิ่งพักนิ้วอันนึง เช็ดแล้วฝุ่นกระจายนะ
มันก็คาบๆนะพี่แอล
มือนี่ขาวยังเป็นครูอ่ะบางคนอ่ะถ้ามาประกอบอาชีพตอนนี้ไม่เจอหรอกลูกคลาสสิกเลยเรียกว่าพี่เนี่ยนะหลายยุคมากยุคนั้นอ่ะคือเราพูดถึงการเขียนราคาทองก่อนนะยุคเขียนราคาทองจากดินสอพองเสร็จแล้วยุคสองเราไม่ต้อง clean and jerk แล้วเพราะว่าร้านเราอยู่ในห้างเปิดประตูเหล็กก็คือแบบไม่ต้องแบบไขกุญแจอะไรเงี้ยมันก็แบบแค่ยกแล้วมันก็ดีดขึ้นเลยไม่ต้อง clean and jerk หนึ่งหายไปแล้วทีนี้เฮ้ยที่ร้านทองในห้างมันไม่มีกระจกละมันไม่มีกระจกที่กั้นระหว่างคนขายกับคนซื้อสมัยก่อนเราต้องแบบเปิดกระจกเข้าไปแล้วถึงจะไปเจอคนขายเจอตู้ทองทีเนี้ยคนเดินในห้างเนี่ยเดินที่เลนคนเดินเนี่ยก็เจอร้านทองแล้วแล้วเราจะเอาที่เขียนยังไงวะ
แบบว่าจะเอาอะไรไปบอกลูกค้าดีว่าวันนี้ทองราคาเท่าไหร่
มันมีทองเท่าไหร่เราก็เตรียมดินสอพองไปนะแต่ไม่ได้มันเขียนในห้างเงี้ยเวลาเราลบฟุ้งกระจายดูไม่ทันสมัยเว้ยเราไปจ้างเขาตัดสติกเกอร์มาเหมือนเดิมสติกเกอร์ยังอยู่แล้วเราก็ใช้เป็น
อ๋อ
ให้เขาทำเลขอะคริลิกติดตัวเลขบนแผ่นอะคริลิกแล้วก็ทำเป็นแบบเป็นบรรทัดไว้แล้วทีนี้เวลาทองเปลี่ยนใช่ป่ะแล้วก็เอาตัวเลขแล้วบางทีตอนนั้นมันมีปัญหาเลยนะเลขไม่ครบ
ใส่เลข อื
<laughs> ราคาทองแบบ
พี่แอลทำไงอะ
เฮ้ย
หัก
ไม่ใช่เลขไม่ครบก็เราต้องเอาปากกาเมจิมา มันนอกมากอะคิดถึง <laughs> เอาปากกาเมจิมาก็ตอนแรกเราก็ไม่มีประสบการณ์เนาะเราก็สั่งมาอย่างละหนึ่ง
อ๋อแล้วพอเลขมาไปซ้ำกัน
อย่างละสอง <coughs> ในราคา
ในอีกเขาเรียกว่าอีกตำแหน่งหนึ่ง
แล้วก็
อีกหน่วยหนึ่ง
งวดหน้าเราก็สั่งมาเนี่ยนี่คือยุคสองของราคาทองมันไม่จบแค่นั้นนะยุคสาม
ห นูว่าหนูก็ยังไม่ทันนะยุคสองพี่แอล
ยุคอะคริลิกก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
ยุคสามจะเป็นแบบคล้ายๆทีวีนะแต่ว่าเป็นกล่องไฟ LED
อืม
ยุค3เนี่ยนะเดี๋ยวก่อเทปก่อนยุค3เนี่ยนะเราก็จะฝังกรอบ LED เนี่ยไว้ในที่ร้านแล้วก็จะมีรีโมทเหมือนทีวีแหละรีโมทไปที่จอปุ๊บเวลาจอกระพริบอะคือเราสามารถบังคับตรงนั้นได้นะจะขึ้นจะลงจะเปลี่ยนตัวเลขมันก็จะ1 2 3แต่เป็นแบบ1 2ก็จะเป็นแบบนี้3ก็จะเป็นอย่างเงี้ยจอจะเป็นสีดำเงาเงาแล้วตัวเลขเนี่ยจะเป็น
อ่า
LED สีแดงอันนี้ยุค 3 ยุค4ยุค4นี่พี่ไม่รู้พี่คิดหรือว่าพี่ไปลอกใครมาวะ
ยุคสาม คิดแหละเรา
ยุค 4เราก็ใช้แบบเป็นอยู่ในจอทีวีในคอมพิวเตอร์ในยุค4น่ารักเนาะ
จีเนียส อืม ก็โชว์ขึ้นเป็นตัวเลขแบบว่าเปลี่ยนในคอมแล้วก็เด้งขึ้น ไฮเทค
แล้วก็มี นอกจากราคาทองแล้วเราก็จะมีแบบเหมือนโปรโมชั่นแทรกได้
เป็นภาพเคลื่อนไหวได้เป็น pop-up ได้
อัน
โชว์บนหน้าจอ
นี้ยุค เฮ้ยหรือว่าเราจะเอา YouTube ลงไปในราคาทอง
เฮ้ยก็ดีนะก็คือโชว์หน้าเราไปเลยพอได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะที่สนใจทองคำวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีของมาขายหรอกแต่ถ้าไปดู
ค่ะ
EP เก่าหรือว่าไปเจอหน้าร้านถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยที่หน้าร้าน
ใช่
ที่มีมากกว่า60สาขาทั่วประเทศทั่วภูมิภาคแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบ
ชอบให้กดไลค์กดแชร์
ก็ ไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็มีเรื่องจะบอกพี่แอลอย่าพึ่งเดี๋ยวนี้เขามีทองขายใน Shopee แล้วนะจ๊ะ Bangkok Gold มีทองขายใน Shopee แล้วนะจ๊ะไปดูกันได้ที่ Shopee นะคะสำหรับเราวันนี้นะคะป๊อปอาย
พี่แอลค่ะ
ขอลาไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Miracles that seems to me can't get enough. Come live it.
เคย
ต้องถามว่าถ้าเกิดว่าสบายขนาดนี้นะแล้วถ้าภาพนี้ออกไปอ่ะกูว่านะโปรเจกต์ YouTube อ่ะกูว่าดับ
เขาก็ถอด
ชวนเสียจริงๆเลยทำกับเจนนี่ไม่เคยเป็นแบบนี้นะนี่แหละคนเดียวเลยถ้าใครมีปัญหาคนนี้คนเดียวเนี่ยคนนี้ตั้งใจมาก
จีก็ม่วงจะง่วงได้ไงทำงานนี่ดีดอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยดีดอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ <laughs> มันขับรถ เครื่อง
ทำงานนี่นั่งทำงานเนี่ย
พี่เคยเจอน้องป๊อปอายมา
น้องสาว
ทำไมหน้าไม่เหมือนกันน่ะ
คนละหมอ